อยากจะไลฟ์ขายกางเกงต่อนะ แต่ตอนเนี้ยทำไม่ได้ เนื่องจากว่าลูกชายเนี่ย อารมณ์กำลังได้ ดู บ้านพังแล้วล่ะตอนเนี้ย โอ้ ใครที่รอดูไลฟ์ก็รอก่อนนะคะ ถ้าคุณชายเขาไม่สงบก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ มันน่ากลัวเกินไปพลังแห่งการทำลายล้าง น่าจะโมโหที่วันนี้หวยโดนกิน เพราะที่เขากำลังกัดอยู่นะคือเลขใบหวย คงจะโมโหที่ให้เลขไม่ตรงงวดนี้ปกติเฉียดแค่ตัวเดียว เนี่ยเลขใบหวยที่เขาจะต้องหยิบให้ทุกงวด งวดนี้ไม่เฉียด โมโห โมโหเขาโมโห ให้เลขแม่ไม่ตรง ตอนนี้บ้านพังแล้วนี่ บ้านพังแล้ว ของโดนรื้อกระจุยกระจายแล้วตอนนี้ เหมือนจะสงบนะ แต่ยังไม่สงบ มันไม่จบง่ายๆหรอก ตราบใดที่เขายังตาโตขนาดเนี้ย ถ้าตายังโตอยู่นี่อารมณ์ยังขึ้นอยู่ เริ่มละ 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 เอาละ เอาแล้ว เอาแล้ว ห้ามไม่ได้เลย อย่าห้ามเชียว อย่าห้ามเชียว เอา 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 ถ้าห้ามอาจจะโดนลูกหลงได้ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว